จะมี feel แบบว่า รู้กันสองคนอย่างนี้ดีกว่า รู้กันสองคนว่าความรู้สึกมันคืออะไร แล้วก็จะอยู่ดูแลกันอย่างนี้แหละ เออ แต่ก็ไม่ใช่คำว่าแฟนหรอก ก็มีอะไรเงี้ยหมายถึงว่า ก็เคยรู้สึก บางทีสถานะที่มันหวังดีต่อกันมันไม่ต้องเป็นแฟนก็ได้ไง เราอย่าไปโฟกัสว่าแบบอุ้ยรักกันต้องเป็นแฟนต้องเป็นแฟนต้องเป็นแฟนมันก็ไม่ใช่ ชอบนอนท่าไหน นอนกอดหมอนข้าง ชอบตะแคง นอนตะแคงค่ะ หนูไม่ได้กอด ที่หนูไปนอนเบียดเพราะรู้ไหม เตียงมันกว้าง แล้วหนูไม่ชินเวลาหนูนอนคนเดียวแล้วมันไม่มีอะไรแบบติดตัว คือหนูเป็นคน skinship หมายถึงว่าสมมตินอนคนเดียวอย่างเงี้ย หนูก็ต้องเอาหมอนข้างมาชิดตัวเอาไว้ แล้วก็กอดหมอนธรรมดา แล้วก็ห่มผ้า แต่พอมันไปนอนกับพี่ฟ้าใช่ไหม คือแบบเราก็ไม่รู้หรอก มันก็คือติดไปเองอะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่ามันไปชนเองอะ เออ พี่เต๋าก็นอนด้วย หนูไม่รู้ว่าพี่เต๋านอนไง ตื่นมาพร้อมกันคือ เอ้า พี่เต๋า แกก็รีบกลับห้องอะไรเงี้ย พี่อยู่นี่ได้ไงอะ เฮ้ย เฮ้ย แล้วก็รีบกลับห้อง อ่ะแล้วพี่ฟ้าไม่ถีบหนูละ เออ เห็นไหม แต่ไม่ได้กอด ไม่ได้อะไร แค่เอาแบบตัวไปชน แล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่ว่าไปนอนแบบไปนอนเบียด เพราะว่าทำให้พี่เขาไม่ได้นอน <laughs> ขอโทษหม่ามี้พี่ฟ้าด้วยนะคะ รู้ได้ไงว่าไม่กอด ก็หนูหันฝั่งเนี่ย ฝั่งที่แบบไม่มีใครอ่ะ พี่ฟ้านอนฝั่งนี้ แล้วหนูนอน พี่ฟ้านอนตรงนี้ หนูนอนตรงนี้ อันนี้คือเตียงใช่ไหม แล้วหนูก็เอาแบบชนอย่างเงี้ย แล้วหนูก็กอดอะไรวะตอนนั้น กอดผ้าห่มมั้ง หมายถึงว่าซุกผ้าห่ม แล้วก็กอดผ้า